โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ Spinnaker Tower ประเทศ England ในเมือง Portsmouth นะครับ จะใช้ระยะเวลาเดินทางจากที่พักผมไปถึงที่นั่นประมาณ ยี่สิบ นาที ระหว่างเดินทางผมอาจจะเก็บบรรยากาศรอบๆ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ความสวยงามที่นี่ สวยงามมากน้อยขนาดไหน ตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเย็นครับ น่าจะไปถึงที่นู่นประมาณหกโมงเย็น โดยประมาณ ก็ คิดว่าน่าจะไปทันพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ไปดู พระอาทิตย์ตกดินทัน เดี๋ยวก็ ไปดูกันว่าที่นั่นสวยงามขนาดไหน ตอนนี้เราก็กำลัง เดินผ่าน ที่สวนสาธารณะ ไปยังอีกฟากหนึ่งของที่นั่นนะครับ เรียกว่าอะไรอะ Spin Spinnaker Tower คือผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ มาที่นี่ก็คือ ลุยมาเลยคนเดียวก็คือแบบ ไม่เก่งภาษาอังกฤษแค่อยากมาแล้วก็มีเพื่อนอยู่ที่นี่ ก็วันนี้วัน อาทิตย์ เบื่อเบื่อก็เลยออกมาถ่ายคลิปเล่นนะครับ เป็นช่องใหม่แล้วก็ เพิ่งหัดถ่ายทำหัดตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ แต่ก็จะฝึกไปเรื่อยๆ คิดว่าน่าจะทำได้นะครับ ไม่น่าจะยาก ตอนนี้มีคนติดตาม สองสามร้อยคนแล้วอะ ดีใจ ดีใจเกิน ก็ไม่ได้หวังว่าจะทำรายได้เลยครับ อยากจะแชร์ประสบการณ์เพราะว่า ตัวผมเองเดินทางต่างประเทศค่อนข้างบ่อยครับ เดินทางหลากหลากหลายประเทศก็ อยากจะให้ชมบรรยากาศ หรือในประเทศที่ที่เราเดินไปเดินทางไปครับ ว่าสวยงามขนาดไหน แต่ละประเทศแต่ละเมืองแต่ละซิตี้ก็ มีความแตกต่างกันนะครับ วัฒนธรรมอะไรพวกนี้ บรรยากาศที่นี่ก็คือมีคนมานอนอาบแดดมา อยู่ด้านหลังข้างหลัง ก็ด้านนี้ก็มีนะครับ ตอนนี้ผมว่าใกล้ถึงแล้วนะครับ น่าจะประมาณห้านาที สังเกตได้ว่าที่นี่ก็คือ คนไม่ใส่แมสกันแล้ว ไม่ว่า จะเป็นในห้างสรรพสินค้า หรือว่าในรถเมล์ ที่สวนสาธารณะทุกที่นะครับ คนที่นี่ไม่ใส่แมสกันแล้ว ก็คือไม่ได้กลัวโควิดกันแล้ว ผมมาอยู่ที่นี่ก็ได้ประมาณ สองอาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ ก็คือ ไม่ใส่แมสเลย ตั้งแต่ลง เครื่องบินมาก็ถอดแมสมาตลอดไม่ได้ใส่เลย ไม่มีกฎว่าให้ใส่แมส ทุกคนก็ไม่อยากใส่ด้วยที่นี่ค่อนข้างแปลก ใช้ชีวิตปกติ นี่เป็นด้านหน้านะครับ
Yeah. But um,
โอเค มันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ครับที่พอที่ผมจะมา มันจะต้องเลี้ยวขวาตรงหัวมุมนู้น ตรงหัวมุม ก็จะมีรูปปั้นต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ ระหว่างทาง Spinnaker Tower นี่ยังไงบ้าง ใหญ่ไหม นี่ก็เป็นด้านบริเวณรอบๆนะครับ สังเกตได้ว่าคนที่นี่เยอะมากนะครับ ดูครับรอบๆ คนเยอะมาก อันนี้ก็เป็น Spinnaker Tower นะครับ จะมีร้านอาหารด้านโน้นนะ พวกพิซซ่า พวก นั่งกินได้เลยนะครับ ตรงโน้น คนก็จะไม่นิยม นั่งเล่นแล้วก็มาพักผ่อนกัน จริงๆที่นี่มันขึ้นไปด้านบนได้นะครับ แต่ว่า อาจจะต้องเสียตังค์ประมาณ สามสี่ร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้น่าจะปิดแล้วประมาณหกโมงเย็น ผมก็เลยไม่ได้ขึ้นไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะกลับบ้านนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ทั้งหมดนะครับ รอบๆของที่นี่ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ชูส